แดดยามบ่ายกับสายน้ำที่ ลดไปแล้วนะครับณหมู่บ้านธารซับแลน แห้งแล้ว ตอน น้ำลดนี่ ไม่มีรถ ค่อยเข้ามาเลยนะครับ ตอนน้ำท่วมนี่โอ้โห รถขยันเข้ามา รถวิ่งทีน้ำก็กระแทกเข้าบ้าน น้ำลดไปแล้วแต่ นี่ครับ น่าจะเป็นสาเหตุที่ประปาไม่ไหล ท่อประปาแตกเมื่อวานมีหน่วยงานมาซ่อมอยู่นะครับเกือบทั้งวันแต่วันนี้ไม่มี ใครเข้ามาซ่อมต่อเลย นะครับณ คลอง ตรง โพทองนะครับบริเวณแยกโพทอง